ครับวันนี้ลูกค้ารับรถด่วน 1 คันนะครับเป็น ZS EV สีดำนะครับอันนี้เป็นรุ่นท็อปนะครับราคาพิเศษ 699,000 บาทนะครับเดี๋ยวผมพาไปตรวจรถก่อนนะครับอันนี้ผมดูรอยนะครับดูความเรียบร้อยของรถที่เพิ่งมาลงนะครับตรวจรถตรวจอุปกรณ์ต่างๆนะอันนี้เป็นงานด่วนมากนะวันนี้จะทำการติดตั้งฟิล์มนะครับรวมถึงตัวขัดเคลือบสีนะครับชาร์จไฟเต็มให้ลูกค้านะครับอันนี้ยัง wrap สติกเกอร์อยู่เลยนะเป็นรถใหม่นะครับราคาพิเศษนะ699,000 บาทนะครับนี่ครับเดี๋ยวผมจะทำการดึงตัวพลาสติกที่หุ้มรถออกให้หมดนะครับแล้วทำการ PDI รถนะครับนี่ครับวันนี้ช่างฟิล์มมาทำงานด่วนมากนะเดี๋ยวผมจะทำการ ตัดฟิล์มนะครับแล้วก็ให้ทางช่างนี่เขาทำการติดตั้งฟิล์มให้เร่งด่วนนะแต่ติดตั้งดีนะครับอันนี้บอกเลยว่าได้ฟิล์มแบบเซรามิกนะครับนี่ครับรถใหม่เลยนะครับเป็นรถที่เพิ่งลงสดๆร้อนๆเมื่อเช้านี้นะครับ ผมมาตรวจตัวพรมนะครับกับชุด home charge ของรถนะครับรวมถึงตัวพวกสาย V2L นะครับต่างๆนะที่ติดตั้งมากับรถนะครับรวมถึงตัวชาร์จฉุกเฉินด้วยนะครับที่ให้มาทั้งหมดนะครับตัว ZS EV จะได้ตัวชาร์จฉุกเฉินกับตัว V2L มานะครับ V2L ได้อยู่แล้วนะครับ นี่ครับติดตั้งฟิล์มนะครับเป็นงานด่วนมากนะครับ รถลงเช้ารับรถตอนช่วงบ่ายนะครับคันนี้งานด่วนมาก ทำการ PDI แล้วก็ทำการติดตั้งฟิล์มให้อย่างดีนะครับเรา ทำงานเร็วนะครับเร่งรีบจริงนะแต่งานออกมาดีนะครับนี่ครับ การเป่าเพราะว่าฟิล์มใช้เวลาติดด้านหน้าค่อนข้างนานนะครับเพราะว่าการติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆนะไม่เท่าไหร่นะครับแต่ติดตั้งตัวฟิล์มเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้เวลานะครับความละเอียดนะครับการติดตั้งการเป่าลมนะครับ ต้องทำให้ดีที่สุดนะครับเพราะฟิล์มนี่สำคัญที่สุดนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูตอนขัดเคลือบสีนะครับว่า เงาวาบขนาดไหนนะครับอันนี้ทำการติดตั้งฟิล์มนี่ครับปั่นสีเรียบร้อยนะครับผมทำการขัดเคลือบสีเคลือบแก้ว ทำรถให้หล่อนะครับรุ่นนี้พร้อมส่งมอบนะครับ ขัดเคลือบสีนะครับติดตั้งฟิล์มเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปตรวจรถกันนะครับว่ารถมีความเรียบร้อยขนาดไหนนะครับขัดเคลือบสีดำเงาสวยมากนะครับใครที่ชอบสีดำผมว่าสีดำสวยครับพอขัดเคลือบสีเคลือบแก้วมาแล้วเนี่ยทำให้รถดูมีเสน่ห์นะครับเงานะครับรุ่นนี้นี่ครับ ขัดเคลือบให้อย่างดีนะครับรุ่นท็อปนะครับรุ่นนี้มีกล้องรอบคันนะมีระบบเตือนด้านข้างนะครับต่อไปเดี๋ยวจะใส่ตัวครอบล้อนะครับให้ล้อตัวครอบจะเหมือน MG4 ตัวไฟฟ้าทุกอย่างนะครับนี่ครับภายในนะครับเราจะไม่ทำการเอาตัวพลาสติกออกนะครับทำการหุ้มให้อย่างดีจะไปถอดต่อหน้าลูกค้านะครับ ออปชันต่างๆนะครับเดี๋ยวดูภายในคลิปได้เลยนะครับว่ามีตัวออปชันใดที่น่าสนใจบ้างนะครับส่วนใหญ่หน้าจอนะครับหน้าจอจะรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับแต่ตัวนี้เนี่ยมี Navigator ให้อยู่แล้วนะเพราะเป็นรถรุ่นท็อปนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับหุ้มหนังนะครับหน้าจอ LCD แบบเต็มนะครับเป็นรถไฟฟ้า 100% ที่ผมว่าคุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดนะครับเป็น SUV นะครับคันนี้ราคา 699,000 บาทนะครับ ส่วนลด 324,000 บาท จากราคาเดิมเป็นล้านนะครับ รุ่นนี้ 1,024,000 บาทนะครับ ครับได้สรุปแบบ panoramic แบบเต็มนะครับผมต้องการติดตัวฟิล์มให้นะครับ อยู่ที่ลูกค้าเลือกจะเลือกแบบ 80% 60% หรือชอบแบบใสๆก็ได้นะครับ นี่ครับสัญลักษณ์ตัว iSmart เป็น ZS EV นะครับ รถขายดีมากนะครับ รุ่นนี้ราคาดีนะราคาถูกนะครับ ไม่แพงมากนะครับ ใช้งานไฟฟ้าได้จริงนะครับ ใครสนใจรุ่นนี้นะครับ ทักมาได้ 24 ชั่วโมงนะครับ ยังไงขอตัวไปส่งมอบรถก่อนนะครับ